มันเป็นน้ำพันมันพร้อมบ่
<laughs> เป็นน้ำยา
อันนี้พันขนตางอนเด้อค่ะเด้อของคุณลำดวน ป้าดพี่น้อง10 กว่าหัว เบิ่งเอาเด้อค่ะปุ่นน่ะยาวยาวมัน3 เดือนเด้อค่ะเด้อขนตางอน
นิ่งไปไทยอันนั้นน้ำเงา
นี่ขนตางอน
พุ่นน่ะ
โอ้ยเบิ่ง
ไปเบิ่งพวงเพชร
เบิ่งพี่น้องเบิ่งมัน3 เดือน
เบิ่งพวงเพชรเงาหุ่นนิ่ง
อุ้ยนี่เจ้าของสวนเงินแสนเด้อค่ะเด้อลำดวน
บ่ได้แต่งไผ่แล้วสิได้ออกบ่ได้ใช่
โอ้ยอันนี้มันหยังเกาะ อันนี้พ่วงเพชรเด้อค่ะเด้อบุ้ยคุณน่ะ สะอ่อนน้ำบ่พี่น้องมัน3 เดือนเด้อค่ะเด้อ
เงาหน่อยนะ
ผลงานบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเด้อค่ะใส่แต่ปุ๋ยน้ำ ใส่ปุ๋ยน้ำ อย่างเดียวมัน3 เดือนนะคะ ถ่วมหัวฉันแล้วปุ่น โอ้ยสะอ่อนค่ะของเพิ่น งามคักงามคัก